บางคนนั่งแค่ 5 นาทีเนี่ย จะเป็นจะตายเด้ นั่งไม่ได้ จิตมันฟุ้งซ่าน ไม่เคยนั่ง แต่เราฝืนไปสัก 10 นาที แต่ว่าคำบริกรรมเนี่ยอย่าให้ขาด สมมติว่าพุทโธก็พุทโธ พุทโธ พุทโธไป ห้ามคิดปรุงแต่ง ให้อยู่กับคำบริกรรมสัก 10 นาทีนี่ เราจะได้ลิ้มรสของความสงบ นั่นแหละความสุข ความสุขของความสงบ พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีความสุขใดที่มันจะมาเทียบเท่ากับความสุขของความสงบจิตสงบใจนี้ได้ ก็ลองเบิ่ง วันหนึ่งสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิสัก 10 นาที 10 นาที 5 นาที 10 นาทีนี่เริ่มต้น เอา 10 นาทีให้ได้ก่อน นั่งภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธไป เวลาความคิดเข้ามาก็ดับความคิดด้วยการใช้คำบริกรรมนั่นแหละ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดอะไรก่อน หยุดไว้ก่อนความคิด มันจะมีความคิดหนึ่งว่าเสียดายความคิด ความคิดนี่เข้ามา โอ้ เป็นตาคิดต่อ เป็นตาคิดต่อไปนะ คิดต่อไปคือสิม่วนนะ นะ มันจะหลอกให้เราหลง มันจะหลอกให้เราคิด แต่เราหยุดไว้ก่อน ตั้งใจภาวนาก่อน เวลานี้คือเวลาภาวนา ไม่ใช่เวลาคิด หยุดความคิดไว้ก่อน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บ่เชื่ออาตมา จัก 10 นาที ภาวนาให้มันได้ อย่าคิดไปตามความคิดปรุงแต่ง อยากให้ลองลิ้มรสของความสงบ จิตสงบใจนี่ สักครั้งหนึ่ง เด้อ สาธุ